ผู้กินกับ
ทองหยิบหยิบเงินได้เงินทองหยอดหยอดเงินได้ทองเม็ดขนุนอันนี้คือเรื่องลูกค้าครับขอให้เรามีลูกค้าบริวารมากๆนะครับแก้วมังกรคือแก้วสารพัดนึกนะฮะแอปเปิลคืองานทางด้านการค้าการระหว่างประเทศการติดต่อการประสานพันธ์ส้มคือการอายุยืนครับกล้วยความหมายของกล้วยคือเป็นพืชที่โตง่ายแล้วตายยากขอเลยครับว่าต่อไปนี้กิจการการงานทำอยู่ขอให้มันสำเร็จง่ายๆให้ล้มสูญสลายตายไปได้ยากๆนะครับเครื่องกายบวชเหล่านี้คือเครื่องบำรุงสุขภาพเป็นถวายมหาเทพนะฮะชั้นสูงส่วนหมูเห็ดเป็ดไก่ถวายบริวารนะครับอ้อย อ้อยคือเรื่องเงินความหวานคือความมีชีวิตชีวาคนเราจะมีชีวิตชีวาได้ยังไงถ้าไม่มีเงินถูกไหมฮะสมัยนี้เพราะนั้นใครใช้ปากทำงาน เจรจาพาทีเจรจาทุกอย่างให้ได้เงินได้ทองนักแสดงก็ใช้ปากเปิดฝามะพร้าวและอธิษฐานจิตแล้วแทะฝามะพร้าวลูกของมะพร้าวหรือตัวของมะพร้าวจะสะสมพลังทั้งสุริยันจันทราสะสมไว้ในตัวคนฮินดูจึงถือว่าน้ำมะพร้าวเป็นของสูง สับปะรดฮะหูตากว้างไกลเซลล์เนี่ยควรฝ่ายบริหารฝ่ายนโยบายควรเพราะอะไรขอให้มีอิทธิฤทธิ์รู้ก่อนเห็นก่อนคนอื่นนะครับเรื่องเครื่องถั่วเครื่องงาเครื่องอายบททั้งหลายเนี่ยเรื่องอายุปราศจากโรคภัยเอาละครับเพราะฉะนั้นเครื่องสักการะบวงสรวงที่จัดให้คือสิ่งที่เกิดจากนามมงคลแล้วก็สันฐานความเป็นมงคลหลังจากที่ได้ผ่านพิธีกรรมเรียบร้อยเทวดาเสกให้เป็นทิพย์เรียบร้อยเราก็ทานได้ตามอัธยาศัยเวลาทานก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยเอาพอเป็นมงคลไม่ได้เอาอิ่มนะเออ